ครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่อง มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ปัน เพิ่นฝันต่องวดพี่น้อง ฝันว่าปลวกขึ้นเล้าข้าวเพิ่นนะครับ แต่เพิ่นก็ฝันเห็นผู้เฒ่าเฮ็ดหยังนะครับ เป็นเรื่องแปลกคือกัน ลองไปติดตามรับชมรับฟังครับ ว่าแม่ปันฝันว่าปลวกขึ้นเล้าจะตีตัวใด ไปกันเลยครับ วันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ ก็เลยมาหาแม่ปัน เห็นแม่ปันถือสมุดทำนายฝันเด้อพี่น้อง ว่าแม่นเพิ่นฝันดีแล้วบ่ ส่วนคุณยายคือหาหนังสือแล้วนะครับ เอาฝันให้คุณยายว่าสู่เอฟซีฟังแหน่
ฝันได้ก่อนเลย
ฝันเนาะ คือว่าปลวกขึ้นเล้า ยังเป็นไดความฝันน่ะ
ก็เป็นปลวกขึ้นเล้านั่นล่ะ บาดนี้ก็ เล้ากูเป็นจั่งซี้ ซั่นว่า ว่าแล้วก็เลย แม่มึงกันว่า อัน พี่น้องมาหาเขา ยายสันเลยว่า อัน เอาข้าวให้เพิ่นแหน่เด้อ ซั่น เลยว่า ให้หลายปานใด โอ้ย ส้มปลาสองห่อ ทอดสอง ส่ำนี้ล่ะ อันนั้นว่าน้อยๆ ซั่นว่า
เออ นี่ล่ะเขา
เอาให้เพิ่นจักอันนั่นแหน่ว่าซั่น จักตาแหน่ว่าซั่น กูว่า เอาคือสิให้น้อยแท้ กูเลยว่าจั่งซี้ กูเลยสิไปเอาข้าวให้ครับ ส้มปลา กูเพิ่นขึ้นเล้าบ่ได้บัดนี้ เอาไม้ก่ายก็ขึ้นบ่ได้ บัดนี้มีผู้ชายย่างมา กูเลยว่า เพิ่นย่างมา เจ้าเอาตาข้าวลงมาให้ข้อยแหน่ เพิ่นมาหาข้าวหั่น เขาบัดป้อนตาข้าวลงมา ตาบักใหญ่บัดนี้แม่ สองห่อหลายๆ คักอยู่ดอก กูว่าจั่งซี้ เอาตาบักใหญ่สั้นๆ ข้าวก็งามจ้ะ กูเลยว่า เจ้าก็เบิ่งข้าวก่อนนี่แหละซั่น ข้าวอันนั้นเพิ่นไปขวดอีหยังออก ตั้งใต้เพิ่นแม่นถุงปุ๋ยข้าวมาสามชั้นเพิ่นเด้ เตรียมเหล้าขึ้นไป มันขวดทางหน้ามันออก เพิ่นเลยยก
สอบเข้ามา
เออ เพิ่นเอาข้าวลงมาให้กะต่าง บัดนี้เพิ่นเลยขวดอันนั้นออก เพิ่นเลยไป แม่ มีแต่ข้าวหมดติว่าซั่น เออ มีแต่ข้าวหมดล่ะอยู่หั่น ปวกกินปวกจ๋อคักบ่เจ้าว่า เลยว่าจั่งซี้ เบิ่งในถุง ลาวเลยไปยกถุงข้าวลงมา ยกถุงข้าวลงมา ลาวเอาลงมาล่างแล้ว ลาวหันมาแก้ปากว่ามันสิอันนั่นบ่ ข้าวแหม
เออ
ลาวมาเท เทจั่งซี้ ข้าวออกหน่อหมดบัดนี้ เอ้า ข้าวออกหน่อหมดว่าซั่น มันออกเบิดทุกถุงบ่ล่ะ แล้วถามเพิ่นว่า บ่ สงสัยอันมันถืกฝนนั่นล่ะว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นเอามาถอกกองกึ่มๆ ไว้นอกใส่ตาง เออ กูคือฝันไปทั่วแต่วัน มันจังบ่ขึ้นเฮือนแต่ปวก มันคือบ่ขึ้นเล้า กูเลยว่าจั่งซี้
เออ ว่า ตีได้ละยายเฮา
มันว่ากลัวเดียว แนวเฮาบ่เคยเนาะ
ฝันขึ้นเฮียนก็สิบ้านเลขเฮียนบ่
หึ
ฝันขึ้นเฮียนก็สิบ้านเลขที่เฮียน
บ่แม่นบ้านเลขที่เฮียนเด้ แต่ว่าคันเฮาตีใส่ตัวใดมันได้ตัวนั้นโลด
ให้ขึ้นเฮียนน่ะ
เออ โชคมันสิมาจากทาง บ่มาจากทางหนึ่ง มันมาจากทางหนึ่งนะ
เล้าเขาก็เวิร์นบ่อยากว่าก็สิว่าเขากันนี่บ่ ตีตัวใดล่ะ
อันนี้จักสิตีว่าจั่งใดล่ะ ปวกมันก็เป็นแปดเนาะ
ปวกก็แปดแล้ว
มันว่า
ให้ทำนายฝันก็ว่าปวกขึ้นบ้านก็ดีเลยยาย ตามเขาเบิ่งหั่นน่ะ
มันว่า มันบ่ขึ้นบ้าน มันขึ้นเล้าเขาเนาะ
เออ เอา
กูว่า โอ้ย
ตีตามทำนายฝันบ่ยาย
มันมีหยังไงเลย
ทำนายฝันเนี่ยเขาบอกว่าปวก ฝันว่าปลวกขึ้นภายในบ้าน ภายในบ้านนี่ยายเนี่ย หรือฝัน หรือเห็นจอมปลวกสูงใหญ่ ทายว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน และการเงินดีขึ้น เลขเขาให้เสี่ยง 86 89 เหรอยาย เอานำตามทำนายฝันเนาะ ยายตีบอกว่า 86 89 บ้านเลขที่นำโลด ภายในบ้านนี่เขาว่า เลขบ้าน 99 หมู่ 3 ไงนะ
เป็นไปจังหนึ่ง
บ้านเลขที่ยาย 99 หมู่ 3 เด้อพี่น้องเอฟซีนะครับ แต่ว่าทำนายฝันเนี่ยเขาบอกว่า 86 89 นะครับ ฝันเกี่ยวกับปลวก กับจอมปลวกเนาะ หรือปลวก เห็นปลวกภายในบ้านนะครับ สามตัวนี้เขาก็ให้เล่น 789 889 หรือ 887 นะครับ
ปลวกไต่อยู่หลุมหลุมอยู่
สามตัวเดี๋ยวหมอรวยเขียนเอาให้นำเด้อพี่น้อง มักก็ต้องเล่นเด้อพี่น้องนะครับ มักก็แล้วไปเด้อนะครับ สามตัว อันนี้ในทำนายฝันเด้อพี่น้องนะครับ หมอรวยก็ตีตามทำนายฝัน แต่ว่ายาย บ้านเลขที่ยาย 99 หมู่ 3 เด้อนะครับ เอาก็เป็นความฝันของแม่ปัน ก็ต่องวดนะครับ เพิ่นฝันดีครับ เพิ่นว่าแต่ว่าขึ้นบ้าน มันว่า ให้ขึ้นบ้านเนี่ย แม่กับเขามายาย อันนี้คือเล้าเขาเนาะ
เล้าเขา
จนเล้าเขาล่มเลยติแม่ เล้าเขาเฮาเนี่ย
บ่ล่ม แต่ว่ามันพังลงหมดตั้งเทิง แต่ว่าพื้นมันยังอยู่ เขาก็ตั้งเต็มอยู่หั่นล่ะ ก็ตากอยู่ในเล้าล่ะ
ครับ
แต่ว่าปลวกก็ไต่อึมลืมอยู่หั่นล่ะ
นะครับ ให้ทำนายฝันว่าฝันเห็นปลวกเนี่ยเขาให้เล่น 86 89 นะครับ ส่วนสามตัวนี่ให้เล่น 789 889 แล้วก็ 887 นะครับ บ้านเลขที่นะครับ บ้านแม่ปันนี่ 99 หมู่ 3 นะครับ เด้อนะครับ ก็ตัด 99 93 เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาหมอรวยตัดให้อีกทีหนึ่ง กันพลาดเดี๋ยวพี่น้องลืมนะครับ ธรรมดาเขาก็ตี 99 93 นำเด้ เลขบ้าน ตามทนายฝันก็ต่างหากนะครับ ตามเลขบ้านก็ต่างหาก หมอรวยก็ได้ตีให้แบบนี้ไปเลยนะครับ กันพลาด เดี๋ยวพี่น้องจะลืมนะครับ ฝันเมื่อใดแม่ ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันเมื่อคืนก่อนนี่
ก่อน อ๋อ ก่อนวันโกนเนาะ มื้อนี้วันศีลใหญ่ มื้อมาสัมภาษณ์นี่เป็นวันศีลใหญ่เด้อพี่น้อง
ฝันเมื่อคืนเป็นจังซี่
เอา เมื่อคืนนี่บ่ เมื่อคืนฝันว่าจั่งใด
เมื่อคืนจักว่าฝันไปอีหยัง ขึ้นไปอัน เคยไปทำงานแต่อันนำเขา แต่อันนำเก็ก บุญแม่บ้านเจียงยืนพุ่นน่ะ
เออ
ไปเพิ่นเห็นผู้เฒ่านอนเรียงกัน
เฮ้ย ก็เก่าแล้วเนาะ ผู้เฒ่าก็เก่า
ผู้เฒ่านอนเรียงกัน ช่วยรวยอยู่ เอ้า ผู้เฒ่าจั่งใดก็จะมานอนเฮียงกันคักแต่ไป เพิ่นเลยลุก ลุกไปว่ามันมีแต่เก๊กเด้ มีแต่คนจีน กูเคยไปอยู่นำเขา ไปเฮียนเขาก็จักก็เป็นจั่งใด เป็นหกๆ กูไปปาด ปาดกับเขากับตุ่มมาใส่ไว้ บัดนี้ก็มีผู้หนึ่งคนใจก็อยู่หั่น เขาก็มาตักเขาออก กูก็ถูเฮียนเหลี่ยม
ข้าวเปียกข้าวสารไง
ข้าวเปียก
เขาอยู่นำเดิ่นบ้านน่ะ
อยู่เฮียนเขา
เลยได้กวาดตอมเอา
เออ ในนั่นเขาล่ะ ในเฮียนเขาล่ะ
แสดงว่าแม่ปันฝันเห็นปลวกนี่ก่อนแล้ว
เออ
แล้วค่อยมาฝันว่าไปเฮียนเจ้านายเก่าอยู่เชียงยืน
เออ มานี่กูเลยไป กูเลยย่างมาเบิ่งลูกเขาก็มีเด็กน้อยอยู่หั่น อ้ายกับน้องเขาน่ะอยู่หั่น บัดนี้เลยถามหาแม่มัน ถามหาแม่มันเลยว่า ผู้เฒ่ามื้อนั้นเลยว่า เขาไปนำหาผัวเขาอะ ผัวเขาไปไส โอ้ย ผัวเขาไปนำผู้สาวว่าซั่นว่า ก็เลยเซาเว้าบัดนี้ แม่ใหญ่อัน ซุมมานอนเฮียงกัน ก็ย่างไปเฮียนไผเฮียนมันแหละ อยู่คนละฝั่ง อยู่คนละฝั่งทาง บัดนี้แม่ใหญ่อันนั้นกู แม่ใหญ่แค่เฮียนนั่นล่ะ กูก็เหลียวเบิ่งซุมนั่นเมือฮอดเฮียนหมดละ กูเหลียวมาแม่ใหญ่นั่นนอนจ้างงางอยู่ บ่เอาหีบาด แม่ใหญ่อันนั้น ผู้ขาวขาว แล้ว
ผู้เฒ่าบ่
เออ แล้วนอนเฮ็ดขาจะงะไว้จังซี่
ว่าอยู่ 94 บ่
94 95
ฮะ
ฮึ 49 ฮึ 4 ฮึ 59 กูว่า
เออ
เนาะ
อันของลับก็สิบ่ 4 บ่ของลับ
เอาแล้ว ก็คือตีว่า
เด้
หีสี่หีห้า หีผู้หนึ่งมันเป็นสี่ หีผู้เฒ่ามันเป็นห้า
เด้
เออ ก็ตีว่า กูว่ามันสิมัน 59 จ้า แต่นี้กูว่า
59 นี่กับอัน 94 เนาะ 94 นี่เป็นความฝันเกี่ยวกับผู้เฒ่านอนกางขาเนาะแม่เนาะ ก็สิประมาณนี้นะครับ ก็สิมีสองความฝันเด้อนะครับ สำหรับแม่ปัน หมอรวยขอสรุปนะว่ามีฝันว่าปลวกขึ้นบ้านนะครับ เออ แม่นปลวกขึ้นบ้าน ปลวกขึ้นเล้าข้าวนะครับ ในทำนายฝันบอกว่า 8689 นะครับ เป็นฝันแรกของแม่ปันนะครับ หมอรวยก็ตัดเลขสามตัวให้คือ 789 889 887 นะครับ แล้วมีฝันที่สองนะ เป็นเลขบ้านเนาะ มีเลขบ้านนำก่อนนะแม่เนาะ บ้านเลขบ้านหมอรวยก็ลง 99 กับ 99 หมู่ 3 แล้วฝันที่สองแม่ปันฝันเห็นผู้เฒ่านอนเคียงกัน เป็นบ้านเฒ่าแก่เก่า ปึกทำความสะอาดเขาเจ้ามีแต่ข้าวเต็มเฮือนอยู่ กองจุ่มกึ้ม
เขามันเขาไปกวาดต้อม บัดนี้เขาก็เลยตักออกไป ที่มันเฒ่าแก่เก่า ที่มันเขาเคยขายข้าวขายน้ำไปที่แหม
ครับ บัดนี้ไปพ้อมีหญิงผู้หนึ่ง นอนกางขาอยู่
เออ อยู่หั่นละ เฮือนนั่นละ
เอาเฮือนหลังนั้นล่ะเนาะ
เออ
เป็นผู้เฒ่าหรือเป็นจักเพิ่นบ่
บ่ฮู้จักดอก แต่ว่ามันเฮือนเจ้านายเก่า แม่เจ้านายเก่าวันต่อ
ครับ แม่ปันเลยตีว่าผู้เฒ่ากางขาโชว์ของลับนี่สิเป็น 95 59 หมอรวยก็ตีว่า 95 94 เด้อพี่น้องกับแม่ปันนี่แหละ แม่ปันนี่ตี 59 นะครับ หมอรวยตี 94 เพราะว่าผู้เฒ่ากางขานะครับ เห็นของลับ แม่ปันว่าของผู้สาวสี่ ผู้เฒ่าห้าเด้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในความฝันของแม่ปันในงวดนี้ ตีซอยกันเนาะยายเนาะ
มันก็ขาวหีแล้วจะงามๆ ใช่เหรอ
เลยตีว่าเป็น 5 ผู้เฒ่ายายตีน่ะ เลยตีว่า 95 หมอรวยก็ตีคำซอยว่าตี 94 เอาก็ลองเบิ่งเด้อ หมอรวยกับแม่ปัน ผู้ใดจะเข้านะครับ